สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาอธิบายแผนรายได้ของ Fingo นะครับแบบคร่าวๆแต่คร่าวๆของผมเนี่ยอาจจะละเอียดนิดนึงนะครับจะได้รู้ว่าถ้าเราทำ Fingo เนี่ยเราจะมีรายได้ ยังไงได้จากทางไหนบ้างนะครับมาดูคร่าวๆก่อนเลยนะครับก็คือ ในภาพเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าการเริ่มต้นเป็นสมาชิก Fingo นะครับเราสมัครฟรีเข้ามาก่อนแล้วก็ในระบบเนี่ยมันจะมีสินค้าที่เรียกว่า สินค้าชุดของขวัญนะครับให้เราสั่งซื้อให้เราเลือกซื้อเพื่ออัปเกรด นะครับสินค้าชุดของขวัญเนี่ย 1,599 บาท อันเนี้ยเป็นการซื้อ ครั้งเดียวนะครับเราได้สินค้าด้วยปกติ แล้วก็ในแอปเนี่ยยังแจกคูปอง 1,500 บาทคืนเราด้วยนะครับหลังจากที่เราช็อปแล้วคือแทบจะเหมือนลงทุนแค่99 บาทเลย นะครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยตอนที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยมันจะมีโปรโมชั่นนะครับที่ ปกติคูปองได้คืนมันจะเป็น 1,500 ใช่ไหมครับ 1,500 บาท แต่ตอนนี้จะมีโปรโมชั่นเป็นคูปองคืนมูลค่า 3,000 บาท คือแทบจะไม่ต้องลงทุนเลยนะครับคุ้มมากๆเลยเพราะว่าเราเอาคูปองไปช็อปต่อเนี่ย เราก็แทบจะโอ้โหคือได้คูปอง2เท่าอ่ะประมาณนั้นเลยนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับดูในรูปภาพนี้นะครับเขาบอกว่า 1,599 บาทนะครับเราจะอัพจากตำแหน่ง Shopper Shopper คือตำแหน่งแรกสุดนะครับ ขึ้นไปเป็น PS คือ Prefer Shopper Prefer Shopper เนี่ยเป็นตำแหน่งแรกที่เริ่มสร้างรายได้นะครับจำตัวย่อไว้ว่า PS นะครับ เราสมัครเข้ามาเนี่ยเป็นสมาชิกฟรีก่อนแล้วก็ พอช็อปสินค้า ชุดของขวัญ1599ปุ๊บเราก็ขึ้นเป็น PS ทันทีนะครับ ตำแหน่ง PS เนี่ยเราก็จะมีคำเชิญนะครับมีรหัสมีโค้ดเชิญของเรา ซึ่งสามารถเอาไปบอกให้เพื่อนหรือเอาไปทำการตลาดให้ คนทั่วๆไปเนี่ยโหลดแอปนะครับสมัครแล้วก็ใส่รหัสเราไปได้นะครับ แล้วก็ถ้าคนที่สมัครแอปไปนะครับ เขาอัปเกรดคือเขาซื้อ สินค้าชุดของขวัญเนี่ย1599นะครับ เราถือว่าเราเป็น PS ที่แนะนำ PS นะครับดูรูปนี้นะครับ เราเป็น PS ที่แนะนำ PS นะครับเราก็จะได้รับนะครับโบนัสค่าตอบแทน375 บาทต่อ1ชุดเลยถูกไหมครับ คือแนะนำ1ชุดได้375แนะนำ10ชุดก็ได้ 3,750 แนะนำ100ชุดก็ได้ 7,500 นะครับ คูณไปเลย อันนี้เป็นรายได้ของ PS นะครับ แล้วก็ยังมี Cashback ด้วย 10% Cashback คือ สมมุติว่าเราเลือกช็อปสินค้าต่างๆในแอป เราจะได้เงินคืนด้วย 10% สินค้าในแอปมีประมาณ 20,000 รายการนะครับ เราได้เงินคืนหมดเลยนะครับ 10% ถ้าคนที่สมัครกับเราไปช็อปสินค้า 10% เนี่ยเราก็จะได้เป็นค่าคอมมิชชั่นนะครับ ต่อไปนะครับ ตำแหน่งที่ 2 คือตำแหน่งที่เรียกว่า AM นะครับ AM ย่อมาจาก Affiliate Marketer พอเราเป็น Affiliate Marketer เนี่ยรายได้มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ารายได้เพิ่มขึ้นยังไง แล้วค่อยไปดูเงื่อนไขว่าทำยังไงถึงจะอัปเกรดจาก PS เป็น AM โอเคไหมครับ มาดูนะครับ AM Affiliate Marketer เนี่ยแนะนำ PS เข้ามาจากเดิมนะครับ ตอนเราเป็น PS เราแนะนำ PS เราได้แค่ 375 บาท แต่พอเราเป็น AM นะครับ แล้วเราแนะนำ PS เราจะรับ 750 บาทเลยนะครับ ก็คือ 10 คน 7,500 100 คน 75,000 นะครับ แล้วถ้าเราแนะนำ PS แล้ว PS ที่เราแนะนำต่อเนี่ยนะครับ PS ที่เราแนะนำเนี่ยเขาก็ไปแนะนำ PS ข้างล่างมาได้ มันก็เหมือนกับชั้นหลานถูกไหมครับ PS ที่เราแนะนำตรงคือชั้นลูก ลูกเราไปแนะนำต่อนะครับ ก็กลายเป็นชั้นหลาน ชั้นหลานเนี่ยลูกทีมเราได้ 375 เราได้รับด้วย 375 ดีขึ้นไหมครับ เราได้รายได้ 2 ชั้นเลยถูกไหมครับ แนะนำตรงได้ 750 นะครับ แล้วก็ถ้าลูกแนะนำต่อเราได้เพิ่ม 375 ตอนที่เราเป็น PS นี่เราไม่ได้นะครับ ไม่ได้ชั้นหลานนะครับ ได้แค่ชั้นลูกชั้นเดียว พอขึ้น AM นะครับ เราได้ทั้งชั้นลูกและชั้นหลาน แล้วก็ถ้าลูกทีมเรานะครับทำคุณสมบัติขึ้นเป็น AM นะครับ ตำแหน่งเดียวกับเราเลย แล้ว AM คนนั้นแนะนำ PS ข้างล่างมาได้ เราจะได้รับด้วยนะครับ 75 บาท ต่อรหัสนะครับโอเคนะครับ ตรงนี้แนะนำเองได้ 750 ลูกแนะนำเราได้ด้วย 375 แต่กรณีที่ลูกเป็น AM คือตำแหน่งเท่ากันกับเรานะครับ เราจะรับแค่ 75 บาท โอเคไหมครับ แล้วก็มาดูวิธีขึ้นตำแหน่งนะครับ วิธีขึ้นตำแหน่งนะครับ วิธีขึ้นตำแหน่ง AM มีอยู่ 3 เงื่อนไข เงื่อนไขแรกคือให้เราแนะนำตรงนะครับ แนะนำ PS นั่นแหละ คนที่สมัครแล้วก็ซื้อสินค้า 1599 เนี่ยครับ ให้ครบ 10 คน 10 คนคือแนะนำตรงนะครับ แล้วก็เงื่อนไขที่ 2 ต้องมีลูกทีมภายใต้สายงานนะครับ จาก 10 คนไปบอกต่อก็ได้หรือเราแนะนำเพิ่มก็ได้นะครับ อีก 19 คน กรณีที่ เราแนะนำตรง 10 คนแล้วนะครับ เงื่อนไขข้อที่ 1 ผ่าน มีลูกทีมข้างล่างอีก 19 คนนะครับ เป็นเงื่อนไขข้อที่ 2 มีแนะนำตรง 10 บวกลูกทีม 19 เป็น 29 แล้วก็รวมเราด้วยนะครับ อีก 1 คนก็เป็น 30 นะครับ ก็คือเงื่อนไขที่ 3 แปลว่า total group นะครับ คือทั้งทีมเรารวมตัวเราด้วย มีครบ 30 คน นะครับ โดยที่เราแนะนำตรงอย่างน้อย 10 คน เราจะอัพเป็นตำแหน่ง AM ทันที นี่คือเงื่อนไขทั้งหมดนะครับ แล้วก็บางคนบอกว่า เราแนะนำ 9 คนได้ไหม แล้วก็ให้ลูกทีมแนะนำ 20 คน บวกเรา 1 คนเป็น 30 เหมือนกัน ไม่ได้นะครับ ถือว่าไม่ผ่านเงื่อนไขข้อที่ 1 นะครับ ข้อที่ 1 เราต้องทำให้ผ่านเงื่อนไขก่อนคือแนะนำตรง 10 คน นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าใครที่แบบ แนะนำเก่งอยู่แล้วนะครับ สปอนเซอร์เก่งอยู่แล้ว แนะนำตรงไปเลย 30 คนครับ แนะนำตรงไปเลยด้วยตัวเอง 30 คน อัปเกรดเป็น AM ทันทีนะครับ เป็นการขึ้นตำแหน่งที่เร็วมากนะครับ แล้วก็ง่ายมาก ต่อไปนะครับ ไปดูตำแหน่งที่ 3 นะครับ ตำแหน่งสุดท้ายเรียกว่าตำแหน่ง AT AT เนี่ยย่อมาจาก Affiliate Trainer นะครับ Affiliate Trainer จะได้รับ คอมมิชชั่นนะครับ จากการที่มี PS เข้ามาเนี่ย 1,013 บาท เยอะมากๆนะครับ 1,013 บาทเนี่ย สมมุติว่าแนะนำมา 1 คน 1,013 บาทนะครับ ถ้า 10 คน 10,130 10 คนเป็นหมื่นเลยนะครับ ถ้า 100 คน 101,300 เยอะมากๆนะครับ ตำแหน่ง AT แล้วก็ ถ้า PS ที่เป็นชั้นลูกนะครับ ไปแนะนำต่อ เราจะได้ด้วย 638 บาท นะครับ อันนี้คือแนะนำตรง 1,013 นะครับ ลูกแนะนำได้ 638 นะครับ แล้วก็ ถ้าคนที่เราแนะนำต่อนะครับ ถ้าลูกทีมเราอ่ะ ขึ้นตำแหน่ง AM แล้วแล้วก็ AM ไปแนะนำต่อนะครับ เราจะได้ 263 บาทด้วย นะครับ ไม่งงนะครับ คือแนะนำเองแนะนำตรงเนี่ยได้ 1,013 บาท แต่ถ้าลูกไปแนะนำต่อนะครับ แล้วลูกคนนั้นยังเป็น PS อยู่นะครับ เราได้ด้วย 638 แต่ถ้าลูกคนนั้นเป็น AM นะครับ คือไล่ตำแหน่งขึ้นมา รายได้เราจะรับแค่ 263 นะครับ ก็คือลดลงมานะครับ แล้วก็ถ้าลูกเราเป็น AT เราก็จะได้รับด้วย 75 บาทนะครับ ตามนี้ต่อไปเงื่อนไขนะครับ อ๋อลืมบอกไปนะครับ ตรง AM นะครับ จากเดิมเนี่ย Cashback เราจะได้แค่ 10% ตอนเป็น PS ใช่ไหมครับ พอขึ้น AM Cashback กับ Commission นะครับ จากที่ลูกทีมช้อปปิ้งสินค้าเนี่ย เราจะได้เพิ่มมาเป็น 14% นะครับ ได้เพิ่มอีก 4% ส่วนตอนเป็น AT นะครับ Cashback จะได้ 15.6% นะครับ ซื้อของเองในแอปนะครับ ได้เงินคืน 15.6% ถ้าลูกทีมช็อปนะครับ เราก็ได้คอมมิชชั่นเป็น 15.6% นะครับ แล้วก็มาดูเงื่อนไขการขึ้นตำแหน่ง AT นะครับ เงื่อนไขการขึ้นตำแหน่ง AT เนี่ยมี 3 เงื่อนไขเหมือนเดิมนะครับ เงื่อนไขแรกคือ Direct Sponsor แนะนำตรง 3 AM 3 AM ก็คือคนที่เรา แนะนำมาตอน PS นี่แหละ เรากลับไปช่วยเขานะครับ ให้ขึ้นตำแหน่งมาเป็น AM 3 คนนะครับ คนที่เราแนะนำติดตัวนะครับ กลับไปช่วยเขาให้ ขึ้นตำแหน่ง AM 3 คนนะครับ กลับไปปั้นทีมงานนั่นเอง แล้วก็อันนี้คือผ่านเงื่อนไขข้อที่ 1 นะครับ ต่อไปเงื่อนไขข้อที่ 2 คือ ลูกทีมใต้สายงานเรานะครับ ใครก็ได้นะครับ ต้องมี AM อย่างน้อยอีก 4 คนนะครับ รวมเรานะครับ เราเป็น AM ตอนนี้เราเป็น AM อยู่นะครับ เรากำลังจะขึ้น AT เราต้องช่วยลูกทีมเรานะครับ ปั้นเขาขึ้นมา 3 คนให้เป็น AM เท่ากันกับเรานะครับ แล้วก็ ให้ลูกทีมใต้สายงานนะครับ มีเพิ่มอีก 4 AM รวมกันมันก็จะเป็น4บวก3นะครับ เป็น 7แล้วก็ รวมกัน 7 คนนะครับ มี 2 เงื่อนไขเหมือนกัน เราจะแนะนำตรงนะครับ เราจะปั้นลูกทีมติดตัว 3 คน ให้เป็น AM หรือ จะ แนะนำ ปั้นรวดเดียว 7 คนเลยก็ได้นะครับ ติดตัวให้เป็น AM ทั้ง 7 คนนะครับ แล้วก็จะผ่านเงื่อนไขข้อที่ 1 กับข้อที่ 2 เหมือนกันนะครับ แล้วก็เงื่อนไขข้อที่ 3 คือ total group นะครับ ทีมงานทั้งหมดใต้สายงานเราต้องมี 500 PS นะครับ ก็จะขึ้นตำแหน่ง ประมาณนี้นะครับ Fingo นะครับ เป็น social e-commerce นะครับ ผลิตภัณฑ์ product ฟรี 1 ชิ้น free gift นะครับ แล้วก็ส่วนลด voucher มูลค่า 1,500 บาทนะครับ ได้เงินคืน cashback 10-15.6% ลงทุนครั้งเดียวตลอดชีพนะครับ โอเค แล้ว ใครที่ ฟังแผนจนจบนะครับ แล้วก็ ยังไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามผมเพิ่มเติมได้ในกลุ่มเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปนี้ไปโพสต์ลงในกลุ่มสอนงานของเรานะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ